พปชร.คึก บิ๊กป้อม ประชุม รัฐมนตรีสส.ตบเท้าคุยด้าน บิ๊กป้อม ปัดร่วมดินเนอร์อ้างส่ง ธรรมนัสแทน เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 9 กรกฎาคม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปชร.เป็นประธานประชุมกรรมการบริหารและสส.พรรคหลังเว้นว่างไปกว่า 3 เดือน โดยพลเอกประวิตรยิ้มแย้มแจ่มใสท่ามกลางแกนนำพรรคที่เดินทางมาร่วมประชุมคึกคัก อาทิ รอ.ธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอรรถกรศิริลัทธยากร สส.ฉะเชิงเทราเขต 2 และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงสส.ของพรรคทำให้บรรยากาศครึกครื้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากช่วงที่ผ่านมาการประชุมของพรรคในทุกครั้งดูเงียบเหงา ภายหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นพลเอกประวิตรเผยถึงผลการประชุมครั้งนี้ว่าเรียบร้อยดีได้กำชับกับสส.ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องและให้ร่วมประชุมสภาหลังเปิดการประชุมสภาสมัยวิสามัญ ผู้สื่อข่าวถามถึงการนัดหมายดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่ครั้งนี้พรรคพปชร.เป็นเจ้าภาพ พลเอกประวิตรจะไปด้วยตัวเองหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าจะให้เลขาเป็นตัวแทนไป